นิยายเรื่องฮูหยินบุก บุกไปทุกหย่อมหญ้า ฉะแบบไม่ไว้หน้า ลุ้นไปกับภารกิจประกาศศักดา เมียหลวงแห่งชาติของสาวบ้านนอกขี้มโน ที่บอกคำเดียวว่างานนี้ เจขอสู้ตายเพื่อลูก นางเป็นเด็กกำพร้า ที่ตระกูลเซียวเลี้ยงไว้แต่งกับบุตรชายของตระกูล พออายุได้14 นางก็ต้องแต่งงาน อายุ15คลอดลูก 17 สามีก็ถูกเรียกไปเกณฑ์ทหาร แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ชีวิตที่เหลือของนางต้องกลายเป็นคุณแม่ลูกสาม ต้องทนลำบากเลี้ยงดูพวกเขาจนเติบใหญ่ ชีวิตเพิ่งจะเข้าที่ตอนที่อายุได้32 แต่แล้ววันหนึ่งฟ้ากลับถล่มลงมา สามีที่จุดธูปกราบไหว้มาหลายปี ยังไม่ตาย ซ้ำบิดาของลูกๆ ยังกลายเป็นแม่ทัพใหญ่ที่เกรียงไกรระดับประเทศ ที่สำคัญกำลังจะเป็นราชบุตรเขยของฮ่องเต้ เพื่อลูกๆแล้ว คุณแม่คนนี้ขอบุกเมืองหลวง ขอทวงตำแหน่งภรรยาหลวงของตนคืน แล้วพบกันเรื่องฮูหยินบุก ตอนที่หนึ่ง ในรัชสมัยของเหลินจงฮ่องเต้แห่งต้าเจา ที่ตอกเซียวฝูกุ้ย บนถนนซีเหมินอำเภอไปหวานจือ เมืองเจิ้นหยาง มณฑลผิงโจว มีหญิงม่ายหน้าตางดงามผู้หนึ่งอาศัยอยู่ นางผู้นั้นแซ่เซียว มีชื่อว่าซิ่งฮวา ปีนี้เซียวซิ่งฮวา มีอายุ 32 ปี นางมีดวงตากลมโตเป็นผลซิ่ง คิ้วโก่งผิวขาวสะอาด รูปร่างอรชรอ่อนแอน กล่าวได้ว่ามีรูปโฉมงดงามเป็นหนึ่งไม่มีสอง เพียงแต่นางสูญเสียสามีตั้งแต่อายุยังน้อย ทำให้มีนิสัยแข็งกร้าว อารมณ์ร้ายอยู่บ้าง ทว่าปกตินั้นก็เข้ากับผู้อื่นได้ดี ทุกวันนี้นางใช้ชีวิตอยู่กับบุตรชายสะใภ้และบุตรสาว โกต้าน บุตรชายคนโตเป็นเด็กฝึกงาน อยู่ที่ร้านขายยาบนถนนตงผิง หนิวต้าน บุตรชายคนรองมีอาชีพหาบขนม จำพวกซาจือ ขนมเปี๊ยะน้ำตาลขาย ส่วนสะใภ้ทั้งสองกับบุตรสาวของนางทำงานเย็บปักถักร้อย อยู่ที่บ้านแลกเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว ชีวิตเช่นนี้แม้จะไม่ร่ำรวย แต่ก็นับได้ว่าไม่เลวนัก วันนี้นางเห็นท้องฟ้าสดใส จึงขนเอาหีบออกมาตากแดด นางหยิบผ้าป่านและผ้าไหมสีแดงพับหนึ่ง ออกมาสะบัดฝุ่นพลางกล่าว กับสองสะใภ้และบุตรสาว ที่กำลังทำงานเย็บปักถักร้อยอยู่ด้านข้างว่า ผ้าพวกนี้รอให้เจ้ากับโกต้านมีลูก ก็เอามาทำเสื้อผ้ากับรองเท้าให้เด็กได้พอดี สะใภ้ใหญ่เมืองเฉียวเอ๋อมีนิสัยร่าเริงเปิดเผย ได้ยินเช่นนี้ก็ยิ้มพลางกล่าวว่า เรื่องนี้ยังไม่รีบร้อน ท่านแม่เก็บผ้าพวกนี้ เอาไว้ให้เฟยเหิงทำรองเท้าใหม่สักคู่เถิด เวลาหาคู่จะได้แต่งตัวสวยๆกับเขาบ้าง สะใภ้รองยกมือขึ้นปิดปาก ยิ้มไม่ได้พูดอะไร บุตรสาวคนเล็กที่นั่งอยู่ด้านข้าง ปีนี้เพิ่งจะอายุ15 ปี เมื่อได้ยินเช่นนี้ก็กล่าวยิ้มแย้มว่า อาซออย่ารอเพ่ยเหิงเล่นเลยข้าไม่รีบร้อนหาคู่อยากอยู่บ้านปฏิบัติท่านแม่ไปก่อน ระหว่างที่สตรีทั้งหลายกำลังพูดจากันอย่างสนุกสนานนั้นเสียงเร่งร้อนเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านนอก แม่เจ้าหนิวต้านอยู่บ้านไหมเกิดเรื่องแล้วข้างนอกเกิดเรื่องแล้ว ได้ยินเช่นนั้นสตรีทั้งหลายก็สะดุ้งด้วยความตกใจเสี่ยวซิงฮวารีบลุกขึ้นตะโกนกลับไปว่าข้าอยู่บ้านเกิดอะไรขึ้นหรือ นางกล่าวพลางรีบไปเปิดประตูประตูไม้เก่าแก่ถูกผลักเปิดออกคนที่อยู่ด้านนอกก็คืออาซอเฉินซึ่งอาศัยอยู่ทางใต้ของถนนซีเหมินอาซอเฉินผู้นี้มีอาชีพขายดอกไม้เลี้ยงชีพแต่ยามนี้นางกลับโยนกระบะดอกไม้ทิ้งพลางขยี้เท้าด้วยความร้อนใจเกิดเรื่องใหญ่แล้วหนิวต้านของเจ้าถูกทหารจับตัวไปแล้วเกรงว่าป่านนี้อาจจะตายแล้วก็เป็นได้ หา คำพูดของนางทำให้สตรีสกุลเซียวทั้งหลายหันไปมองหน้ากันด้วยความตกใจเสี่ยวซิงฮวารีบคว้ามืออาซอเฉินเอาไว้ เล่าช้าๆหน่อยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อเช้าทุกอย่างยังปกติดีแต่วันนี้ข่าวว่าองค์หญิง กับราชบุตรเขยเจินกัวโหผู้มีชื่อเสียงโด่งดังคนนั้นจะเดินผ่านอำเภอนี้นายอำเภอจึงออกไปต้อนรับด้วยตนเองไม่ต้องบอกก็รู้ว่าบนถนนต้องเต็มไปด้วยผู้คนคึกคักหนิวต้านของนางจึงหักขนมออกไปตั้งแต่เช้าหวังจะฉวยโอกาสขายของให้มากขึ้นทำไมอยู่ดีๆถึงถูกจับไปได้ เฮ้อจะว่าไปก็เคราะห์ร้ายแท้ๆหนิวต้านหาบของไปขายบริเวณที่มีคนจำนวนมากใครจะรู้ว่าขบวนขององค์หญิงจะผ่านมาพอดีเขาวิ่งไปตัดหน้าขบวน ก็เลยถูกจับได้ยินว่ามีความผิดฐานล่วงเกินเชื้อพระวงศ์อะไรนี่แหละเกรงว่าคงจะรักษาชีวิตเอาไว้ไม่ได้แล้ว อาซอเฉินขยี้เท้าพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงร้อนรนภรรยาของนิวต้านได้ยินเช่นนั้นก็นาซีสองขาอ่อนแรงลมพับไปทันทีเพยเหิงกับภรรยาของโก้ตานซึ่งอยู่ด้านข้างรีบช่วยประคองเอาไว้ แม้เสี่ยวซิ่งฮวาจะเป็นสตรีแต่ก็ผ่านโลกมามากทั้งยังเคยผ่านช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายในยามคับขันมาไม่น้อยนางจึงสามารถรักษาความเยือกเย็นเอาไว้ได้เพยเหิงสะใภ้ใหญ่พวกเจ้าดูแลสะใภ้รองที่บ้านแม่จะออกไปดูเสียหน่อย เพยเหิงได้ยินเช่นนี้ก็ร้องใจจนแทบจะร้องไห้ท่านแม่ท่านไปแล้วจะทำอะไรได้ตอนนี้พี่รองก็ถูกจับไปแล้วเราน่าจะไปหาอาหกมากกว่าเขาเพิ่งได้เลื่อนเป็นหัวหน้ากองปราบที่อำเภอไม่ใช่หรือดูสิว่าเขาจะมีหนทางช่วยเราได้บ้างหรือไม่อาหกที่เสี่ยวเพิ่งเหยพูดถึงแซ่หลวงมีชื่อว่าซิงอี้ปีนี้อายุ35ทำงานอยู่ที่ว่าการอำเภอไม่นานมานี้เพิ่งได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้ากองปราบภรรยาของเขาจากไปเมื่อหลายปีก่อนจึงคิดจะแต่งงานใหม่เนื่องจากคุ้นเคยกับเซียวซิงฮวาดีนานวันเข้าทั้งสองฝ่ายต่างก็คิดจะผูกสัมพันธ์กันลูกๆเองก็พลอยเห็นดีเห็นงามไปด้วยพวกเขาจึงวางแผนกันว่าหากปีหน้ามีวันดีก็จะจัดงานแต่งงานเสียให้เรียบร้อยเสี่ยวซิงฮวาได้ยินบุตรสาวกล่าวเช่นนี้ก็กล่าวตำหนิเสียงเคร่งเครียดว่า เด็กอย่างเจ้าจะไปรู้อะไร รู้ไหมว่าพี่รองของเจ้าไปล่วงเกินใครเข้า นั่นเป็นถึงองค์หญิงเชียวนะบุตรสาวแท้ๆของฮ่องเต้นะรู้จักไหม ต่อให้อาหกของเจ้าเป็นหัวหน้ากองปราบใจใหญ่โตกว่านายอำเภอไปได้หรือ ต่อให้เป็นนายอำเภอ พอพบองค์หญิงก็ต้องคุกเข่าโขกศีรษะ ตอนนี้ไปเรียกเขามาก็เท่ากับว่าทำให้เขาพลอยเดือดร้อนไปด้วยเท่านั้น และแล้วจะทำอย่างไรดี สะใภ้ใหญ่ลนลานจนทำอะไรไม่ถูก ขอให้แม่คิดดูก่อน ระหว่างที่กล่าวคำพูดนี้ เสี่ยวซิงฮวาก็วางแผนเอาไว้แล้ว นางก้าวออกจากประตูไปแล้วผลักประตูใหญ่ ทั้งสองบางเปิดดังปังอย่างรวดเร็วสะใภ้ทั้งสองและบุตรสาวของนาง ต่างพากันตกใจ ท่านแม่ เสี่ยวซิงฮวาที่ด้านนอกยืนกัดฟันแน่น เหนียวต้านล่วงเกินองค์หญิง ยอมต้องมีโทษตายอย่างแน่นอน ตอนนี้ต่อให้ไปหานายอำเภอ ก็รักษาชีวิตของเขาเอาไว้ไม่ได้ แต่ถึงอย่างไรเขาก็เป็นเลือดในอก แล้วจะให้แม่เบิกตามองเขาตายไปต่อหน้าต่อตาได้อย่างไร อย่างน้อยก็ต้องลองไปขวางรถม้าร้องทุกข์ สวรรค์เมตตา หากพวกเขาสงสารหญิงม่ายอย่างข้าที่ต้องเลี้ยงลูกมาเพียงลำพัง บางทีก็อาจจะยอมไว้ชีวิตเหนียวต้านก็ได้ เสี่ยวซิงฮวารู้ดีว่า ถึงตอนนี้นางจำต้องยอมขายหน้าใช้วิธีนี้ ร้องห่มร้องไห้เรียกความสงสาร และเห็นใจจากผู้คนกลางถนน เพื่อบีบให้องค์หญิงยอมไว้ชีวิตเหนียวต้าน แต่วิธีนี้มีความเสี่ยง หากไม่สำเร็จนางก็คงรักษาชีวิตของตนเองเอาไว้ไม่ได้เช่นกัน พูดถึงตรงนี้น้ำตาของนางก็ร่วงลงมา พวกเจ้ารออยู่ที่บ้าน อย่าออกไปไหนเด็ดขาด เดี๋ยวจะพลอยเดือดร้อนไปด้วย ซอเฉิน รบกวนช่วยเฝ้าประตูเอาไว้ อย่าปล่อยลูกสะใภ้กับลูกสาวของข้าออกมา สะใภ้รอง หากหนิวต้านเป็นอะไรไป เจ้าอายุยังน้อย ซ้ำยังไม่มีลูก ไม่จำเป็นต้องครองตัวเป็นม่ายเพื่อเขา หาคนดีๆแต่งงานไปเลยนะ เมื่อสะใภ้และบุตรสาวที่อยู่ด้านใน ได้ยินเช่นนี้ก็พากันร้องไห้โฮ แล้วพยายามช่วยกันกระชากประตูให้เปิดออก แต่ไม่สามารถเปิดออกได้ เนื่องจากเซียวซิงฮวาลั่นด่านเอาไว้จากด้านนอกเสียแล้ว ภรรยาของนิวตันร้องไห้พลางใช้กำปั้นทุบประตู ท่านแม่ หากนิวตันเป็นอะไรไป ข้าก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ท่านให้ข้าตามไปด้วยเถิดเจ้าค่ะ หากต้องตายพอแค่ไปขวางรถม้า บนโลกนี้ยังมีความยุติธรรมอีกหรือ เสี่ยวเพ่ยเหิงก็ร้องไห้โฮ ท่านแม่ ท่านแม่ อย่าทิ้งข้าไป เสียงร้องไห้ของพวกนางทำให้เซียวซิงฮวาปวดใจมาก แต่นางรู้ดีว่าหากปล่อยให้พวกเด็กๆไปด้วย เกิดแผนกันไม่สำเร็จแล้ว องค์หญิงโกรธขึ้นมา พวกนางทั้งครอบครัวต้องถูกประหารไปพร้อมกัน นางยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา แล้วแข็งใจสะบัดหน้าจากไป โดยไม่หันกลับไปมองอีก ระหว่างทางเต็มไปด้วยความโศกเศร้า คนรู้จักที่ได้พบต่างพากันพูดว่า อาซอบ้านเซียว รีบไปดูเร็ว หนิวต้านของเจ้าถูกจับไปแล้ว เสี่ยวซิงฮวาก้มหน้าก้มตา เดินไปถึงถนนตรงต้าเจีย ก็ได้พบกับขบวนทหารที่ยืนเรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบ ในขบวนมีทั้งฉาบและกลอง ที่ใช้สำหรับตีเบิกทาง ดูคึกคักมาก นางเป็นแค่หญิงชาวบ้าน มองไปก็รู้สึกว่าท้องถนนเต็มไปด้วยผู้คน แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าบุตรชายของนางถูกขังเอาไว้ที่ไหน จะรู้ได้อย่างไรว่าองค์หญิงผู้สูงศักดิ์อยู่ที่ใด พอนึกถึงเรื่องราวในงิ้วที่เคยได้ฟังมา นางก็เปล่งเสียงร้องไห้โฮแล้วร้องคร่ำครวญว่า องค์หญิง องค์หญิงโปรดเมตตาด้วยไผ่ลูกของข้าเถิด สามีของข้าติดตามกองทัพไปรับใช้ชาติ หลั่งเลือดกลางสนามรบทิ้งเรา แม่ไม้ลูกกำพร้าเอาไว้ ลูกชายข้ายังต้องหาเลี้ยงมารดาที่ชรา และลูกน้อยวัยเพเบาะ หากเขาต้องตายไปจริงๆ ครอบครัวของเราจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร องค์หญิงโปรดเมตตา ไว้ชีวิตลูกชายข้าเถิด ครอบครัวของเราจะไหว้พระไหว้เจ้า ถือศีลกินเจขอพรให้ท่าน นางวิ่งตรงไปข้างหน้าพลางส่งเสียงร้องคร่ำครวญ เหล่าทหารเมื่อเห็นสตรีนางหนึ่ง วิ่งออกมาจากฝูงชน ก็รีบชักดาบออกมาขวางเอาไว้ หากเป็นเมื่อก่อน เสี่ยวซิงวาคงตกใจคอหดไปแล้ว แต่พอนึกขึ้นว่าหนิวต้านถูกคนดุร้ายกลุ่มนี้จับตัวเอาไว้ นางก็จำต้องรวบรวมความกล้า วิ่งไปข้างหน้าพลางร้องคร่ำครวญต่อไป ลูกของข้าเป็นแค่ชาวบ้านไม่รู้ความล่วงเกินองค์หญิงเข้า มีโทษสมควรตาย แต่องค์หญิงโปรดเมตตาไว้ชีวิตลูกข้าด้วย ในตอนที่เซียวซิงฮวากำลังร้องไห้คร่ำครวญนั่นเอง องค์หญิงเจ็ดพระธิดาของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน ซึ่งมีพระนามว่าองค์หญิงเป่าอี้ ก็เดินออกมาจากร้านน้ำชาที่อยู่ด้านข้างพอดี ได้ยินเช่นนี้นางก็ขมวดคิ้วพลางกล่าวว่า ใครกำลังร้องไห้ องครักษ์ที่ด้านข้างรีบรายงาน เป็นมารดาของพ่อค้าเล่ที่ตัดหน้าขบวนขององค์หญิงในวันนี้ รู้ว่าบุตรชายถูกคุมตัวเอาไว้ ก็เลยมาขอร้องให้ไว้ชีวิตพะยะค่ะ องค์หญิงเป่าอี้ได้ยินเช่นนี้ ก็กล่าวอย่างไม่พอใจ ตัดหน้าขบวนของข้าก็คือล่วงเกินราชนิกูล สมควรต้องประหาร มารดาของเขายังกล้ามาขอร้องอีกหรือ สั่งการลงไป จับนางมาขังด้วยกันเสียเลย องครักษ์ปฏิบัติตามคำสั่งทันที เซียวซิงฮวาเห็นทหารพกอาวุธเดินตรงมาหาและตั้งท่าจะจับตัวนางไป ก็ตกใจจนวิญญาณแทบหลุดออกจากร่าง ชั่วขณะนั้นเหงื่อของนางก็ซึมไปทั่ว ในใจคิดแต่ว่าตัวเองคงรักษาชีวิตเอาไว้ไม่ได้แล้ว ผู้คนรอบข้างเห็นองค์หญิงมีคำสั่ง ให้จับตัวหนิวต้านบุตรชายคนที่สองของตระกูลเซียวไป ซ้ำตอนนี้ยังจับเซียวซิงฮวาที่มาร้องขอความเป็นธรรมไปอีกคน ก็อดเห็นใจไม่ได้ ทุกคนล้วนเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียง ย่อมรู้จักครอบครัวนี้ดี แม้ปกติเซียวซิงฮวาจะอารมณ์ร้ายอยู่สักหน่อย แต่ก็เป็นคนมีเหตุมีผล ทำไมอยู่ดีๆสองแม่ลูก ถึงทำผิดกฎหมายได้เล่า เซียวซิงฮวาเห็นเช่นนั้น ก็ตัดสินใจร้องตะโกนขึ้นว่า ได้โปรดสงสารข้าด้วยเถิด สามีของข้าไปรับใช้ชาติแล้วไม่ได้กลับมา ข้าเป็นแม่ม่ายลูกติด ทนลำบากเลี้ยงดูลูกมาถึง16 ปี แต่ตอนนี้กลับต้องมาพบจุดจบเช่นนี้ เพียงเพราะว่าขวางขบวนรถ ข้าเซียวซิงฮวาไม่ยอมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้ข้าด้วยเถิด จริงๆทุกคนก็รู้เรื่องของตระกูลเซียวดีเมื่อได้ยินเช่นนี้ก็อดสงสารไม่ได้ทุกคนจึงเริ่มส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหูท่ามกลางเสียงดังเซ็งเซ่นั่นเองบุรุษรูปร่างสูงใหญ่ใบหน้าแข็งกร้าวแต่งกายด้วยชุดสีดำคาดกระบี่ยาวไว้ตรงข้างเอวก็ก้าวออกมาจากร้านน้ำชาเมื่อองค์หญิงเป่าอี้เห็นก็รีบก้าวเข้าไปหาพลางกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า จันถิงเรากลับจุดพักม้ากันก่อนเถิดร้านเทียนเซียงโหรนี้กล้าบอกว่าตนเองเป็นร้านน้ำชาที่ดีที่สุดในอำเภอที่แท้ก็แค่นี้เอง เสี่ยวจันถิงพยักหน้าด้วยสีหน้าเรียบเฉยพลางกล่าวเสียงเรียบ ได้ ใครจะรู้ว่าทั้งสองเพิ่งเดินไปได้สองก้าวเสี่ยวจันถิงก็ขมวดคิ้ว ใครกำลังร้องไห้ ร้องไห้ทำไมข้าไม่ได้ยินเล่าท่านหูแว่วไปเองหรือเปล่า อาจจะใช่ เสี่ยวจันถิงไม่พูดอะไรอีกหลังจากส่งองค์หญิงเปาอี้ขึ้นไปนั่งบนเกี้ยวเขาก็ตั้งท่าจะพลิกกายขึ้นหลังม้าแต่ในขณะที่คว้าบังเหียนเอาไว้นั่นเองมือของเขาก็ชะงักวูบก่อนจะหันขวับไปมองฝูงชนอย่างรวดเร็วเสี่ยวซิงฮวาคิดว่าตนเองคงไม่รอดแน่นางจึงตัดสินใจคว้าชายเสื้อของทหารองครักษ์เอาไว้และร้องคร่ำครวญเสียงดังว่าสามีของข้าไปรับใช้ชาติสุดท้ายก็ไม่ได้กลับมาอีกใต้เท้าทุกท่านพวกท่านต่างก็มีญาติมีเมียมีลูกมีมารดาทำไมถึง ระหว่างที่นางกำลังร้องไห้รำพันอยู่นั้นจู่ๆรอบด้านก็เงียบสงัดแม้กระทั่งเหล่าทหารที่เมื่อครู่จะจับตัวนางก็ยังพากันยืนตรงก้มหน้านิ่งเหมือนท่อนไม้เสี่ยวซิงฮวาเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจทางที่น้ำตายังนองหน้าจากนั้นนางก็เห็นร่างสูงใหญ่ราวเจดีย์เหล็กของคนคนหนึ่งที่อยู่ข้างกายผู้ที่ตาดีมองแวบเดียวก็รู้ว่าชุดสีดำบนร่างของคนคนนี้ตัดเย็บขึ้นอย่างประณีตกระบี่ตรงข้างเอวดูหวาดหวั่นไม่น้อย แค่มองก็ดูรู้ว่าเป็นบุคคลที่เปี่ยมด้วยพลังอำนาจนางรีบคุกเข่าลงด้วยความตกใจในใจคิดว่าบางทีคนคนนี้อาจจะสามารถตัดสินใจได้ดังนั้นต้องลองขอร้องดูสักครั้งไม่ว่าจะต้องบีบน้ำตาร้องไห้อาละวาดหรือทำอะไรก็ตามนางจะต้องช่วยชีวิตหนิวต้านให้ได้ใครจะคิดว่ายังไม่ทันได้เอ่ยปากเขาก็เอ่ยเสียงแหบพร่าขึ้นก่อนว่า ซิงฮวา เสี่ยวซิงฮวาตกใจจนวิญญาณแทบออกจากร่างแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าเสียงนี้ช่างคุ้นเคยเหลือเกินแต่ยามนี้นางไม่มีเวลาจะมานั่งคิดว่าเคยได้ยินน้ำเสียงนี้จากที่ใดนางเงยหน้าขึ้นทันที ท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้าชื่อซิงฮวา พอนางเงยหน้าขึ้นคนผู้นั้นก็เห็นหน้านางชัดเจนเขาตกใจมาก ซิงฮวา เจ้าคือซิงฮวาจริงๆหรือ เสี่ยวสิงฮวาฟังเสียงของเขาก็เงยหน้าขึ้นมอง ผู้ที่ยืนตรงอยู่ตรงหน้า มีรูปร่างบึกบึนแข็งแรง ทรงพลังอำนาจ เบ้าตาลึกจมูกโด่ง โครงหน้าแข็งกร้าว ดูคุ้นตามาก แม้จะดูหนักแน่นน่าเกรงขาม กว่าในความทรงจำ แต่ไม่ว่ามองอย่างไร นี่ก็คือเสี่ยวเทียต้าน นางรีบมองไปหูข้างซ้ายของเขา ตรงนั้นมีรอยแผลเป็นจางๆ ที่หลอกกันไม่ได้ นี่ก็คือสามีที่ควรจะตายไปแล้วของนาง เสี่ยวเทียต้าน แผลเป็นรอยนี้เกิดขึ้น ตอนที่ทั้งสองเล่นกันตอนเด็ก แล้วนางโผล่เข้าไปกัดเขา แล้วเรื่องนี้นางยังถูกแม่สามีตีรอบหนึ่ง เทียต้าน ท่านคือเทียต้าน เสี่ยวซิงฮวาบอกไม่ถูกว่าตนเองรู้สึกอย่างไร แต่ที่แน่นางกำลังตกใจอย่างมาก ผู้ชายที่ตายไปแล้ว10 กว่าปี ขี้ทูบที่ไหว้ไม่รู้ทับถมกันหนาแค่ไหน อยู่ดีๆก็ฟื้นคืนชีพ ผู้คนรอบด้าน รวมถึงเหล่าทหารต่างตะลึงงันกันไปหมด นี่คือแม่ทัพใหญ่ เจิ้นกัวซึ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจิ้นกัวโห ได้ยินมาว่าฮ่องเต้ยังทรงมีพระราชโองการยกองค์หญิงเจ็ดให้แต่งงานกับเขาด้วย นั่นเป็นบุคคลที่น่าเกรงขาม และมีอนาคตยาวไกลสักแค่ไหน แต่ตอนนี้ เถี่ยต้าน เถี่ยต้าน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ในตอนนั้นเอง โกตานบุตรชายคนโตของซิงฮวาก็วิ่งมาถึง วันนี้ขณะทำงานที่ร้านขายยา เขาก็ได้ยินว่าน้องชายถูกทหารจับตัวไป ก็เลยวิ่งออกมาด้วยความร้อนใจ ใครจะคิดว่าจะมาเจอสถานการณ์แบบนี้เข้า มารดาของเขาเรียกท่านโหผู้น่าเกรงขามว่าเถี่ยต้าน นี่ยังอยากมีชีวิตอยู่อีกไหม คนที่ปกติสนิทสนมกับสิงหวาดี รวบรวมความกล้าเอ่ยเตือนนางเสียงเบาว่า นี่ไม่ใช่เถี่ยต้าน นี่คือท่านโห เร็ว รีบเรียกท่านโหสิ ฝ่ายสิงหวาหลังจากตกใจผ่านพ้นไป นางก็เริ่มเข้าใจ นี่มันสามีที่ตายไปแล้วของนางชัดๆ สามีที่ตายไปแล้วก็ยังไม่ตาย แถมยังได้เป็นโหเย่อีกด้วย นางเงยหน้าขึ้นมองเสี่ยวเทียต้าน ที่กำลังมองด้วยสายตาตื่นตะลึงเช่นกัน ความคิดมากมายผุดขึ้นในสมอง ได้ยินว่าองค์หญิงเจ็ดเดินทางผ่านทางนี้โดยมีแม่ทัพใหญ่ เจนขวามาเป็นเพื่อน แม่ทัพใหญ่เจนขวาผู้นี้กำลังแต่งงานกับองค์หญิงเจ็ด เรื่องประมาณนี้ในงิ้วก็เคยแสดง มีผู้ชายมากมาย ที่ได้ดิบได้ดีแล้วก็ทอดทิ้งเมียคู่ทุกข์คู่ยาก ไม่รู้เท่าไรต่อเท่าไร ตอนนี้ผู้ชายที่น่าจะตายไปแล้วคนนี้ ก็ได้ก้าวหน้าไปถึงโหเย่ แถมองค์หญิงเจ็ดก็มีรูปโฉมงดงามราวกับดอกไม้ซ้ำอายุยังน้อย เขาจะต้องถูกตาต้องใจ แล้วก็อยากแต่งงานกับนางแน่ๆ ตอนนี้เขารู้แล้วว่านางยังมีชีวิตอยู่ ไม่แน่ว่าอาจกำลังวางแผนฆ่านางรวมถึงลูกๆ ทั้งสามคนเพื่อปิดปาก จากนั้นก็ไปแต่งงานกับองค์หญิง แล้วมีลูกมาอีกเป็นครอกก็ได้ ทันใดนั้นความคิดอย่างหนึ่งก็ผุดขึ้นในสมองของเสี่ยวซิงฮวา นางจะต้องเปิดโปงเรื่องนี้ออกมาให้ทุกคนรับรู้ บังคับให้เขายอมรับนางกับลูกๆทั้งสาม ทีนี้เขาก็ไม่สามารถทำร้ายพวกนางได้ง่ายๆ ตัดสินใจได้แล้วนางก็รีบบีบน้ำตา แล้วโผล่เข้าไปหาเสี่ยวเทียวต้าน ปากก็พร่ำรำพันว่า นี่ใช่เทียต้าน สามีที่ไม่ได้พบหน้าพบตามาหลายปีของข้าหรือเปล่า เทียต้านท่านรู้หรือไม่ นับตั้งแต่ท่านจากไปข้าสิงหวาก็กตัญญูต่อแม่สามีปรนนิบัตินางจนกระทั่งสิ้นอายุขัยซ้ำยังทนลำบากเลี้ยงดูบุตรชายบุตรสาวของท่านจนเติบใหญ่ หลายปีมานี้ข้าลำบากเหลือเกิน ในที่สุดก็ได้พบท่าน เสี่ยวโกต้านที่อยู่ด้านข้างตกใจมาก เขาเรียกร้องขึ้นด้วยน้ำเสียงร้อนรน ท่านแม่ ท่านพ่อของข้าจากไปตั้งนานแล้ว นี่ไม่ใช่ท่านพ่อเสียหน่อย เขาเป็นท่านโห เป็นโหเย่เชียวนะ นิวต้านน้องชายของเขาถูกจับตัวไปแล้ว ถ้ามารดาถูกจับตัวไปอีกคน จะทำอย่างไร ผู้คนรอบด้านต่างตกใจจนทำอะไรไม่ถูก หลิวชิงอี้ ซึ่งเพิ่งรึงรุดมาถึง เมื่อเห็นสิงหวาก่อเรื่องใหญ่โตเพียงนี้ ก็รีบตรงเข้าไปร้องด้วยความร้อนใจ สิงหวา นี่คือท่านแม่ทัพ เจินก่อนะ เมื่อครูองค์หญิงเป่าอี้เห็นท่าทีของเสี่ยวเจินถิง แปลกไปก็สงสัยอยู่บ้าง พอตามมาเห็นภาพนี้เข้า นางก็โมโหมาก เสียงหวานร้องตวาดขึ้นทันที หญิงบ้าคนนี้มาจากไหนกัน ยังไม่รีบจับตัวไว้อีก สิ้นเสียงคำสั่งขององค์หญิงเป่าอี้ องครักษ์ที่ยืนอยู่ด้านข้าง ก็ตั้งท่าจะเข้ามาจับเสี่ยวซิงฮวาทันที แต่ใครจะคิดทั้งที่อยู่ต่อหน้าต่อตาผู้คนมากมาย เสี่ยวจันถิง ซึ่งกำลังก้มลงมองเสี่ยวซิงฮวา ที่กอดขาตนเองร้องไห้ จู่ๆก็เงยหน้าขึ้นช้าๆ แล้วมองตรงมาที่องค์หญิงเป่าอี้ ด้วยดวงตาคมปรับล้ำลึก นาง เป็นภรรยาของกระหม่อม จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ